สอบได้เป็นเรื่องตลก สอบตกเป็นเรื่องธรรมดา สอบไปสอบมา อ้าวเฮ้ย จบเฉยเลย ยินดีด้วยนะครับ จบแล้ว โชคดีครับ
จะจบแล้วนะครับ ในทุกเส้นทางของความฝันต่อจากนี้นะครับ ก็ขอให้พวกเรานะครับมุ่งมั่นตั้งใจก้าวไปสู่ความสำเร็จนะครับ รักนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ
ขอให้นักเรียนทุกคนจงประสบผลสำเร็จในชีวิตและมีอนาคตที่สดใสตลอดไปนะคะ
ถึงนักเรียนม สาม ม หก ทุกคนนะคะ วันนี้ก็ก้าวมาสู่ความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งแล้วนะคะ ครูก็ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ขอให้ก้าวไปสู่ความฝันด้วยความพยายาม ไปสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จนะคะ ถ้าเกิดว่าประสบผลสำเร็จแล้ว ก็อย่าลืมกลับมาพัฒนาโรงเรียนสลอยเสรีวิทยาแห่งนี้นะคะ ถ้าชีวิตมันซีเรียส ให้คลายเครียดด้วยการทำอาหารนะคะ จากใจครูคหกรรมค่ะ บ๊ายบาย
ก็ในวาระดีที่นักเรียนจะได้จบการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของม สาม และม หก ในฐานะคุณครูอยู่ฝ่ายปกครองก็ขออวยพรให้นักเรียนทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิต คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา สิ่งที่ครูทำมาทั้งหมดก็คือเพื่ออนาคตของนักเรียนเองม หก ไปแล้วจบการศึกษาขั้นสูงสุดขั้นพื้นฐานก็ขอให้ไปตามครรลองของนักเรียนเองที่นักเรียนเลือกที่จะไปขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ
ค่ะฝากถึงม สาม กับม หก นะคะ ก็แสดงความยินดีด้วยสำหรับการจบการศึกษาเนาะก็ขอให้เติบโตไปเป็นความภาคภูมิใจของตัวเองค่ะ
ขอให้นักเรียนนะครับ ประสบความสำเร็จในชีวิตข้างหน้านะครับ คิดสิ่งใดสมหวังทุกประการ ครับผมโชคดีมีชัยครับ
ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนชั้นม สาม และม หก ที่กำลังจะจบปีการศึกษา สองห้าหกหก นะคะ ขอให้นักเรียนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขหวังว่าเราจะได้เจอกันอีก
ยินดีกับนักเรียนชั้นม หก แล้วก็ม สาม ด้วยนะคะ ที่จบการศึกษาภายในปีนี้แล้ว ยังไงก็ขอให้นักเรียนนะคะ โชคดีแล้วก็มีความสุขในเส้นทางที่ตัวเองเลือกต่อไปนะคะ ยังไงก็หากเจอกันนอกโรงเรียนทักทายได้นะคะ สวัสดีค่ะ
Okay, let's go.
Hello everyone, congratulations on your graduation and good luck in the future. I'm So proud of you. Goodbye.
เรียนให้จบเป็นหน้าที่ เรียนให้ดีเป็นความสามารถ แต่ที่แน่ๆไม่พลาด ตอนนี้เรียนจบแล้วนะครับ ยินดีด้วยกับนักเรียนชั้นม สาม และม หก ทุกคน โชคดีครับ
ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนชั้นม สาม และม หก ที่จบปีการศึกษานี้ด้วยนะคะ ทั้งนักเรียนที่ตัดสินใจเรียนต่อ และนักเรียนที่ตัดสินใจประกอบอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไร ขอให้นักเรียนทุกคนเป็นคนดีนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จตามที่หวังเอาไว้นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมถิ่นฐานบ้านเกิด อย่าลืมกลับมาพัฒนาสรอยเสรีวิทยาแห่งนี้เพื่อน้องๆรุ่นหลังกันนะคะ ยินดีด้วยค่ะ
สำหรับครูนะคะ ขอฝากน้องม สาม และพี่ม หก ค่ะ เพราะชีวิตคือการเรียนรู้ อย่าหยุดอยู่กับการเรียนจบค่ะ
ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆม สาม และพี่ๆม หก ทุกคนนะคะ ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จอย่างที่ทุกคนตั้งใจไว้นะคะ ยินดีที่ได้รู้จักและพบเจอกันนะคะ ครูจะเก็บไว้เป็นความทรงจำดีๆตลอดไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ยินดีกับความสำเร็จของพวกเธอ ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ โชคดีทุกคนนะคะ
เรียนสนุก ลุกนั่งสบายครูดอยหล่อจะตายต้องสรอยเสรี
ค่ะสำหรับครูนะคะก็ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนชั้นม สาม แล้วก็ม หก ด้วยทุกๆคนเลย ก็สำหรับนักเรียนชั้นม สาม นะคะ ก็จะโตขึ้นในอีกระดับหนึ่งเป็น นักเรียนมปลายเนาะแล้วก็นักเรียนชั้นม หก นะคะครูก็ขอแสดงความยินดีด้วยมากๆกับในเส้นทางที่ตัวเองเลือกนะคะ ครูขอให้ นักเรียนเนี่ย เป็นเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพนะคะไปอยู่ที่ไหนก็ขอให้เติบโตเป็นบุคคลที่มีคุณภาพในรั้วมหาวิทยาลัยนะคะก็สุดท้ายนี้นะคะครูก็อยากจะบอกว่า
ครับก็ขออวยพรให้กับนักเรียนชั้นม สาม แล้วก็ม หก ที่ จะได้จบการศึกษานะครับในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ก็ขอให้นักเรียนนั้น มีความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะครับเรียนจบไปก็นำสิ่งดีๆที่ จากโรงเรียนสรอยเสรีวิทยาครับนำไปปรับใช้เป็นข้อคิดเป็นแรงบันดาลใจนะครับก็ขออวยพรให้นักเรียนทุกคนโชคดีนะครับมีความสุขครับขอบคุณครับ
ลาเธอได้สักที ลาก่อนให้เธอโชคดี ฉันยังจำได้อยู่เลย ที่เคยผ่านมาด้วยกัน และตอนนี้ลาคงไม่ได้เจอ ไม่ลืมในความหวังดี โบกมือให้กันอีกที ลาก่อนในทุกๆอย่าง ทุกวันที่ดี